สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของฤๅ สำหรับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี แรกของเราเลย วันนี้เรามีเรื่องราวที่อยากจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นเรื่องที่เป็นประเด็นร้อนในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมานี้ คือมันมีข้อกล่าวหาของผู้ที่ไม่เข้าใจระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เขาพูดว่า ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยอยู่เบื้องหลังในการเซ็นรับรองรัฐประหาร หลายๆคนก็ยังเชื่อกันเป็นตุเป็นตะอยู่เลยนะครับว่าการเซ็นรับรองรัฐประหารเนี่ยคือการที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงเห็นชอบด้วย และทรงควบคุมให้การสนับสนุนกับคณะผู้ก่อการ ราวกับว่าการลงพระปรมาภิไธยเนี่ยคืออำนาจขั้นสูงสุดในการสร้างความชอบธรรมให้กับการรัฐประหารในแต่ละครั้ง ซึ่งชุดความคิดเนี่ยส่วนหนึ่งมันมาจากหนังสือเล่มหนึ่งที่เขาอ้างว่า เป็นหนังสือเปิดกลาเบิกเนตรทั้งหลายแหล่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากหนังสือที่ชื่อว่า The King Never Smiles ที่เขียนโดย Paul Handley ซึ่งนำเสนอข้อมูลไว้อย่างผิดๆ มันมีวาทกรรมที่เขาประดิษฐ์กันขึ้นมาจากหนังสือ The King Never Smiles ซึ่งได้เขียนถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าและพระบรมวงศานุวงศ์รวมถึงห้วงเวลาต่างๆของการเมืองไทยนะครับ ราวกับว่าผู้เขียนคนนี้เป็นคนไทยซะเอง แล้วก็นำเสนอในประเด็นที่ว่าการรัฐประหารแต่ละครั้งที่มันประสบความสำเร็จได้เนี่ยเพราะว่าได้รับการสนับสนุน นะครับเขาใช้คำว่า approval จากในหลวงรัชกาลที่เก้า แต่หนังสือดังกล่าวเนี่ยกลับไม่ได้นำเสนอข้อมูลหรือว่า ทฤษฎีทางด้านกฎหมายรัฐธรรมนูญในการสร้างคำอธิบายเหล่านี้เลยนะครับนับว่ามันเป็นการกล่าวหาที่เรียกได้ว่าไร้เหตุผลมากๆมันเป็นการดึงในหลวงรัชกาลที่เก้าเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมืองโดยใช้ความคลุมเครือของคำว่าเซ็นรับรองรัฐประหาร ตามที่มีกลุ่มผู้ไม่หวังดีทั้งหลายแหล่เนี่ยพยายามทำมาเป็นสิบสิบปี ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยมันสามารถพิสูจน์ได้การเซ็นรับรองรัฐประหารเนี่ยมันไม่มีอยู่จริง มันเป็นแค่วาทกรรมที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ เพราะว่ารูปแบบของการรับรองรัฐประหารเนี่ย ไม่ได้กระทำผ่านการเซ็นในเอกสารเพื่อขอพระบรมราชานุญาตแต่อย่างใด แต่คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจว่าการเซ็นรับรองรัฐประหารเนี่ยเป็นกระบวนการหนึ่งของการทำรัฐประหารคือเป็นขั้นตอนที่จะต้องแบบแยกออกมาเซ็นต่างหากซึ่งจริงๆแล้วแนวคิดแบบนี้มันไม่มีอยู่จริงแล้วก็ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยเลยด้วยนะครับจริงๆแล้วกระบวนการที่ทำให้คนจำนวนหนึ่งเข้าใจผิดแล้วก็เรียกไปว่าเป็นการเซ็นรับรองรัฐประหารเนี่ย คือการประกาศแต่งตั้งคณะบริหารประเทศเป็นการชั่วคราว ซึ่งแน่นอนว่าคณะผู้บริหารประเทศชั่วคราวในเวลานั้นเนี่ยก็ล้วนมาจากคณะรัฐประหาร ซึ่งตามหลักรัฐศาสตร์แล้วเนี่ย เวลาเกิดการปฏิวัติรัฐประหารเกิดขึ้น เมื่อคณะผู้ก่อการได้ยึดอำนาจอย่างเด็ดขาดแล้ว ก็เท่ากับว่าคณะผู้ก่อการได้สถาปนาตัวเองเป็นรัฐาธิปัตย์ รัฐาธิปัตย์เนี่ยถ้าอธิบายง่ายๆก็คือเขาคือผู้ที่มีอำนาจสูงที่สุดของรัฐแล้ว พอเขามีอำนาจสูงที่สุดเนี่ยเขาก็แต่งตั้งผู้บริหารราชการแผ่นดิน การรัฐประหารในประเทศไทยแต่ละครั้งเนี่ยกว่าที่คณะปฏิวัติจะได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะบริหารประเทศชั่วคราว เขาก็มักจะเว้นระยะสักพักหนึ่งก่อนเพื่อให้สถานการณ์ชัดเจนว่าคณะรัฐประหารได้ยึดอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจริงๆคือจนกว่าเขาจะมั่นใจอะว่าไม่มีใครต่อต้านไม่มีใครคัดค้านการรัฐประหารแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะ ให้พระมหากษัตริย์ทรงลงพระปรมาภิไธยประกาศเพื่อเป็นพระบรมราชโองการ จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ การลงพระปรมาภิไธยหรือการเซ็นในประกาศพระบรมราชโองการดังกล่าวเนี่ย มักจะมีผู้ที่เข้าใจผิดและเอาไปบิดเบือนว่าเนี่ยแหละคือการประหาร แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย การรัฐประหารได้กระทำสำเร็จไปแล้วโดยผู้ที่ถืออำนาจแล้วก็มีอำนาจรัฐในขณะนั้นซึ่งก็คือคณะรัฐประหารจะออกคำสั่งตั้งกฎหมายอย่างไรก็อยู่ที่คณะรัฐประหารนั้นเท่านั้นพระมหากษัตริย์เนี่ยไม่ได้มีอำนาจตัดสินใจทางการเมืองใดๆซึ่งพอพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะมีคำถามหรืออาจจะมีข้อโต้แย้งว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงที่พระมหากษัตริย์ไม่มีอำนาจตัดสินใจใดๆในทางการเมือง คือถ้าเราอยากจะรู้ว่าคณะรัฐประหารเนี่ยมีอำนาจมากขนาดไหนผมจะพาพวกเราย้อนไปดูดูได้จากการปฏิวัติตนเองของจอมพลป.พิบูลสงครามในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ซึ่งคณะรัฐประหารเนี่ยได้ออกคำสั่งทางการปกครองไปก่อนหน้าที่จะได้รับการลงพระปรมาภิไธยซะด้วยซ้ำ เพราะว่าอำนาจรัฐาธิปัตย์เนี่ยมันอยู่ในมือของเขาอยู่แล้วเขามีอำนาจสูงที่สุดในรัฐนี้แล้ว จากข้อมูลดังกล่าวเนี่ยมันทำให้เราเกิดคำถามนะครับว่า ทำไมผู้เขียน The King Never Smiles เนี่ยถึงได้พยายามที่จะบิดเบือนสร้างเรื่องราวโดยที่ไม่มีทฤษฎีทางกฎหมายใดๆมารองรับเลย มีแต่ข้อมูลที่ชักจูงทางอารมณ์แล้วก็พูดเหมือนกับประมาณว่ารู้เรื่องเกี่ยวกับสถาบันดีรู้เรื่องการเมืองไทยดีเล่าซะละเอียดยิบราวกับว่าเป็นผีใต้เตียงเพรียงใต้พื้นอะไรอย่างนั้นเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการเซ็นรับรองรัฐประหารมันเลยเป็นคำกล่าวหาที่เรียกได้ว่ามันน่าตลกอ่ะน่าขบขันมากๆคือ คนเหล่านี้เขาไม่เข้าใจหลักการในการปกครองเสียด้วยซ้ำแต่อยากจะพูดอ่ะอยากมีซีน ประเด็นเรื่องของการเซ็นรับรองรัฐประหารเนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ยังไงคราวหน้าเนี่ยผมจะหาเรื่องราวที่น่าสนใจเอามาเล่าให้ฟังอีกเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นมันจะมีอยู่เรื่องนึงที่น่าสนใจมากเลยมันเป็นเรื่องที่มีคนชอบกล่าวอ้างกันว่าเป็นเพราะในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ย ไม่เซ็นรับรองการรัฐประหารก็เลยทำให้การปฏิวัติในครั้งนั้นเนี่ยไม่สำเร็จ ผู้ที่ทำการปฏิวัติในครั้งนั้นก็กลายเป็นกบฏไป เรื่องนี้จริงๆแล้วอ่ะสนุกมาก ถ้าใครสนใจเนี่ยก็อยากจะให้กดติดตามกันไว้ แล้วก็ถ้าใครที่คิดว่าข้อมูลที่ทีมงานลือ หามาเล่าให้ฟังเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ ก็อยากจะให้ช่วยกันแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ